นี่เป็นภาพบรรยากาศของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่รัฐฉานประเทศเมียนมาครับในการเลือกตั้งรอบที่สองหรือว่าเฟสสองจัดขึ้นเมื่อวานนี้ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาในพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย อำเภอ ผู้สังเกตการเลือกตั้งชาวเมียนมาให้ข้อมูลกับ ThaiPBS ว่าในการเลือกตั้งรอบที่สองจากการตระเวนตรวจสอบคูหาเลือกตั้งต่างๆก็พบว่าบางพื้นที่ดูบรรยากาศผ่อนคลายลงนะครับบรรยากาศเนี่ยไม่กดดันเพราะไม่มีทหารหรือเจ้าหน้าที่อาสาสมัครถืออาวุธมาประจำที่หน่วยครับโดยในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสต่อต้านจากกลุ่มต่างๆอย่างกว้างขวางจนส่งผลให้อัตราการเข้ามาใช้สิทธิ์ออกเสียงของประชาชนชาวเมียนมามีไม่ถึงร้อยละห้าสิบซึ่งประชาชนต่างมองเรื่องนี้ว่าเป็นเพียงการเปลี่ยนรูปแบบจากรัฐบาลทหารเป็นรัฐบาลพลเรือนเพื่อหวังความชอบธรรมในเวทีโลกครับนักวิชาการจากสำนักวิชาการระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่วิเคราะห์ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีประเด็นเรื่องการจำกัดสิทธิและเสรีภาพในการหาเสียงของผู้สมัครด้วยครับซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความยุติธรรมในการแข่งขันเนื่องจากการกีดกันผู้สมัครฝ่ายตรงข้ามจากรัฐบาลเมียนมาทำให้ขาดตัวแทนที่สะท้อนถึงความต้องการของประชาชนครับนอกจากนี้ยังมีการบังคับใช้กฎหมายเพื่อควบคุมการแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการต่อต้านการเลือกตั้งจากประชาชนด้วยครับ
กฎหมายก็จะมีกฎหมายที่ควบคุมการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน ไม่ให้แสดงความคิดเห็นที่ต่อต้านการเลือกตั้งนะคะหรือก็มีการจับกุมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศหรือรูปแบบของการเลือกตั้งเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยการถูกควบคุม เต็มไปด้วยอำนาจที่ถูกควบคุมนะคะ แล้วก็พอเราเห็นผลคือเป็นการเลือกตั้งที่ยังไงเรารู้อยู่แล้วว่า ยู เอส ดี พี ต้องได้นะเพราะว่ามีการออกแบบเนาะเรื่องของการเปิดรับ พรรคการเมืองหรือว่าการอนุญาตการหาเสียงเนี่ยมันถูกจำกัดเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่ไปลงเนาะเขาก็อาจจะเป็นทั้งคนที่อาจจะเต็มใจก็มีอาจถูกบังคับก็มีหรือรู้สึกเฉยๆก็ไปลงต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงก็มี
สำหรับการเลือกตั้งในรอบที่สามซึ่งเป็นรอบสุดท้ายจะจัดในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่จะถึงนี้ครับในพื้นที่อีก หกสิบสาม อำเภอเป็นพื้นที่ที่เหลือแล้วก็รัฐบาลเมียนมาประเมินว่ามีความปลอดภัยเพียงพอที่จะจัดการลงคะแนนได้ครับ